เคยไหม อยู่บ้านคนเดียว แต่รู้สึกว่ามันเงียบเกินไป ไม่ใช่เงียบแบบสงบ แต่เป็นเงียบแบบเหมือนมีบางอย่างหายไป นักวิจัยบอกว่ามนุษย์คุ้นชินกับเสียงพื้นหลัง เสียงพัดลม เสียงรถ เสียงคนไอ เสียงทีวีจากห้องข้างๆ วันที่เสียงเหล่านี้หายไปพร้อมกัน สมองจะเริ่มทำงานผิดปกติ มันจะสร้างความรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทั้งที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม หลายคนเรียกมันว่า ความวังเวง แต่ในทางจิตวิทยา มันคือสัญญาณเตือนของสมองว่า คุณกำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย คำถามคือ ถ้าวันหนึ่ง บ้านของคุณเงียบลงเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะรู้ได้ยังไงว่า สิ่งที่หายไป คือเสียง หรือคือใครบางคน